สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2565 นะครับเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักพร้อมราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นเป็นทางด้านเสือคิมกอรุงธนเกียรติกับทางด้าน BM Fairtex 117 ปอนด์ คู่ที่ 2 นั้นเป็นซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนพบกับทางด้านเดโชเล็กปอบริรักษ์ซึ่งทางด้านซันโวนั้นมาแทนทางด้านมาวินศูนย์กีฬาห้วยตุ้มที่น้ำหนัก 126 ปอนด์ คู่ที่ 3 นั้นเป็นยอดบัวงามลักกี้บันเทิงพบกับทางด้านสุดหล่อสจ.โต้งปราจีนที่น้ำหนัก 112 ปอนด์คู่เอกของรายการวันนี้เพชรดำเพชรเกียรติเพชรกับทางด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์ที่น้ำหนัก 132 ปอนด์นะครับนี่คือน้ำหนักมวยวันนี้ มาดูผลการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นเสือคิมกอรุงธนเกียรติเมื่อเช้ามา 117.2 ลดอยู่ 0.2 ส่วนทางด้าน BM Fairtex มา 117 ปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่ 2 นั้นซันโวยูฟ่าบุมเด็กเซียนมา 126 นะครับเดโชเล็กบอยรักก็มา 126 ปกติทางด้านเดโชเล็กกับทางด้านมาวิน 124 นะครับวันนี้เพิ่มน้ำหนักขึ้นมา 126 นะครับเนื่องจากเจ้าซันโวมาแทน ส่วนคู่ที่ 3 ของรายการนะครับยอดบัวงามและกีบันเทิงเมื่อเช้ามา 113.2 ลดอยู่ 1.2 สุดหล่อสจ.โต้งปราจีนมา 112 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ คู่เอกของรายการเพชรดำเพชรเกียรติเพชรเมื่อเช้ามา 132.2 นะครับลดอยู่ 0.2 ส่วนมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์มา 132.4 ลดอยู่ 0.4 นะครับ นี่คือน้ำหนักเมื่อเช้านะครับมาดูราคาเรทนะครับ ราคาเรทเสือคิมเป็นต่อแรกๆเป็นต่อที่ 11.8 นะครับทีนี้ไหลไปที่ 7.4 นะครับราคาไหลต่อไปที่เสือคิมต่อ 7.4 ส่วนคู่ที่ 2 นะครับ ซันโวยูฟ่าบุมเด็กเซียนมาแทน นะครับเป็นมวยมาแทนเรทเปิดมาที่ซันโบเป็นต่อ 19 นะครับ เรทเปิดมาอยู่ที่ซันโบเป็นต่อ 19 คู่นี้เจอคู่ปรับเก่าครับเจอกันมา 2 ครั้งครั้งแรกเจอเมื่อรอบปูนเสือนะซันโวชนะครั้งที่ 2ชกกันอีกครั้งในเดโชเล็กเป็นผู้ชนะนะครับเดโชเล็กเป็นฝ่ายชนะ ส่วนคู่ที่ 3 ครับยอดบัวงาม เรทเปิดมาใหม่ๆ 11.8 ครับเดี๋ยวนี้ไหลไป 7.4 เหมือนเดิมนะครับยอดบัวงามไหลไป 7.4 ส่วนคู่ที่ 4 เพชรดำเพชรเกียรติเพชรจาก 5-4 เป็น 3-2 นะครับ เรทจาก 5-4 ไหลไปต่อที่ 3-2 ครับสำหรับเพชรดำเพชรเกียรติเพชร อย่าลืมนะครับแฟนคลับท่านใดที่กำลังมองหามวยพักยกผมขอแนะนำนะครับ @PK24 มวยพักยกระบบใหม่ราคาสนามออกตัวได้ตลอดเวลาไม่ผิดหวังนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ มาดูมวยชอบของผมนะครับคู่แรกนั้นเสือคิมกอรุงธนเกียรติกับทางด้าน BM Fairtex นะครับคู่นี้เสือคิม หนักแรงเก๋าเกมนะครับกระดูกดีแต่ว่าปกติต่อย114 ปอนด์ครับวันนี้ต่อยที่117น้ำหนักไม่เต็มนะครับน้ำหนักไม่เต็มแต่ว่าเมื่อเช้ามาเกินอยู่ 0.2 ส่วน BM Fairtex นี่สูงยาวนะครับหนักแรงทุกลูก แต่ว่าหยุดไปนานกระดูกปานผ่านมวยก็เป็นรองเสือคิมนะครับแต่ว่าวันนี้ได้สูงได้ใหญ่ เมื่อเช้ามา117 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับเรทเปิดมาเสือคิมเป็นต่อ 11-8 และ เวลานี้ไหลต่อไปที่ 7-4 เลยนะครับคู่นี้ผมอยากให้ลงทุนลงไปที่ BM Fairtex นะครับหนักแรง กระดูกมวยเป็นรองนะครับแต่ว่าอาศัยใหญ่นะครับอาศัยใหญ่ร่างกายดี ผมว่ามีโอกาสลุ้นผ่านนะครับท้ายๆรองไว้ราคาดีก็ออกตัวบังทุนนะครับหมัดหนักศอกคมเช่นกันนะครับ ผมชอบไปที่ BM Fairtex เป็นมวยรองตัวแรกนะครับ ส่วนคู่ที่2ครับซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนวันนี้มาแทนเจ้ามาวินศูนย์กีฬาห้วยตุ้มนะครับน้ำหนัก126 ปอนด์ พบกับเดโชเล็กปอบริรักษ์นะครับเดโชเล็กก็อยู่กับทางด้าน เซียนหนึ่งสิงห์มาวินครับ คู่นี้เคยชกกันมา2ครั้งนะครับเมื่อรอบปูนเสือเนี่ย ซันโวเป็นฝ่ายชนะนะครับโดยท้ายๆในเดโชเล็กเดินจับเดินตีโดนวางแข้งแต่ว่าตามไม่ทัน ครั้งที่2ในเดโชเล็กมาแก้มือสำเร็จนะครับถอยตั้งรับวางแข้งครับ เป็นมวยฝีมือครับช่วงหลังมีตีนหน้ามีแข้งวาง ต่อยได้สวยงาม วันนี้นะครับเดโชเล็กปอบริรักษ์มวยในรายการแต่เดชเปิดมาทาง ให้ทางด้านซันโวเนี่ย เป็นต่อนะครับ19ไม่ต้องคิดอะไรมากครับสำหรับตัวผมให้เป็นทีเด็ดเลยนะครับเดโชเล็กปอบริรักษ์ ช่วงหลังร่างกายดีรูปร่างสูงใหญ่ครับ ตีนหน้าเนียนตีนขวาหนักแรง ลูกจับลูกคล้องแข็งแกร่งครับตีหนักตีแรงวันนี้เป็นมวยในรายการด้วยนะครับเรทเปิดมาเป็นรอง19รองเป็นทีเด็ดเลยนะครับ ช่วงหลังนี่เก่งขึ้นปิดหูปิดตาครับน่าจับตาดูนะครับมวยตัวนี้อนาคตไกลครับเดโชเล็กปอบริรักษ์ผมให้เป็นทีเด็ดรองนะครับ เดโชเล็กปอบริรักษ์ซ้อมอยู่ กับเซียนหนึ่งสิงห์มาวินนะครับ มาดูคู่ที่3ของรายการนะครับยอดบัวงามและกีบันเทิง กับทางด้านสุดหล่อสจโต้งปราจีนครับยอดบัวงามเนี่ย อดีตแชมป์รุ่น105 ปอนด์ทั้ง7สีครับหนักแรงวันนี้ปล่อยน้ำหนักขึ้นมา112 ปอนด์ สุดหล่อสจโต้งปราจีนเด็กหนุ่มจากอุบลนะครับซ้อมอยู่กับพี่แชมป์สจารุวรรณนะครับที่ศรีสะเกษ สุดหล่อเนี่ยฟอร์มสดนะครับเข่าในแข็งแกร่งหมัดหนักศอกคม สูงยาวกว่านะครับวันนี้ยอดบัวงามเนี่ยมวยทีมงานผู้จัดเหลี่ยมดีฉลาดเหลี่ยมดีมันหนักศอกคมเช่นกันแล้วก็ช่วงหลังนี่มีการพัฒนาฝีมือดีขึ้นเยอะครับอีกทั้งหน้าเสือทีมงานผู้จัดเอกปัตตานีเดียเกียรติเพชรที่นี่ดีกว่าเยอะครับ เรทเปิดมาใหม่ๆเป็นต่อ 11-8 และไหลไปอยู่ที่ 7-4 ผมให้เป็นทีเด็ดมวยต่อนะครับสำหรับยอดบัวงามและกีบันเทิงวันนี้ เป็นทีเด็ดครับฝีมือดีร่างกายดี หน้าเสือ ดีกว่าเยอะครับวันนี้น่าจะเบียดเข้าไปอีกครั้งผมชอบไปที่ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับส่วนคู่เอกของรายการครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรกับทางด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ เพชรดำเพชรเกียรติเพชรหรือเพชรดำสอสง่าการช่างนะครับเป็นศิษย์เอกของเจพาจากลำปลายมาศบุรีรัมย์นะครับเมื่อเช้าเนี่ยมาลดอยู่ 0.2 เจอกับมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับของพี่นักบินเปรมชัยมีโชคในจากยโสธร ฟอร์มสดครับช่วงหลังสำหรับเจ้ามีโชค แต่ว่าเพชรดำไฟนี้ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมร่างกายดีครับกลับมาชนะก้องเกียรติทอพาน49เนี่ยร่างกายดี ขนาดว่าคุณแม่ของเจพานะครับเสียอาทิตย์ก่อนก็ยังไม่กลับมานะครับมาแต่วายุน้อย เพชรดำเนี่ยซ้อมต่อเนื่อง สิ่งสำคัญ ไฟนี้ครับมีความตั้งใจอย่างแรงกล้า เรทเปิดมาไหลต่อจาก54เป็น32น่าติดตามครับหนักแรง ประเภทนี้นะครับเพชรดำไม่กลัว ที่ไปโดนน็อก ที่บุรีรัมย์ไฟหนึ่งไฟก่อนหน้าที่จะมาชนะก้องเกียรติวันนั้นไปแทนก็ไม่ได้ซ้อมไปก็โดนน็อก ผมให้เป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชร และก็อย่าลืมนะครับแฟนคลับผมที่ ผมแนะนำนะครับไลน์พักยก @pk24 นะครับ ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน นำเอาสิ่งดีๆนะครับเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้นำสิ่งดีๆจากจุดนี้ เพื่อมาหาเงินหาทองนะครับในการเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเราเองนะครับ ท่านี้ขอกราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอด ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกลับบ้านนะครับพบกันใหม่ ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับผมจะลงคลิปสักครู่นะครับ สวัสดีครับ